จำง่ายๆ การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ดี การลักทรัพย์ก็ดีการผิดลูกเมียเขาก็ดีการโกหกมดเท็จก็ดี
อ้าว
การ
หลวงพ่อ ทำไมพวกนี้ก็ดีทั้งนั้นล่ะครับหลวงพ่อ
ปะโถก็ฟังเสียให้มันจบก่อนสิวะ การโกหกมดเท็จก็ดีการดื่มสุราเมรัยก็ดี มันเป็นบาปทั้งนั้น
อ๋อเพิ่งรู้ครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยติดไว้ติดไว้มาช่วยกูหน่อย
โอ้
มามาอืมอืมแบบไป
ขึ้นมาสิ
ของกูมันไม่ยอมขึ้นดูสิมันจมปลักเลยมันมาสิเฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะ เอ้ย
ควายเป็นอะไรหรือโยม
ฮะว้ายเผ็ดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย พระไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ
ไม่ต้องปอแท็ก
เฮ้พระคุณเจ้ามาโปรดพอดี
ไอ้เผือกมันติดลมนะ
ช่วยหน่อยนะพระคุณเจ้า
หลวงพ่อครับ หลวงพ่อ
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยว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 ลูกศิษย์พระน่ะ
พระศกมาก็ดีแล้ว ช่วยคนก็ดีช่วยสัตว์ก็ดีได้บุญทั้งนั้น
นั่นสิ
ดีจังนะ
แหม
อืมนนช่วยหน่อยสิ
อ่ะ
ช่วยหน่อยสิ
มาเลยพี่ชายมาเลยแหม เออยังชั่วเนี่ยได้บุญละ
เออช่วยดึงหน่อยนะ
ช่วยกันช่วยกัน
ควายฉันเองอ่ะมันตกลมมานะ
ใช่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  อ้าวเออแหม นึกว่าช่วยสัตว์มันเอาดึงขึ้นไปเลยเอา
เอา เอาละ
เฮ้ย ยา เฮ้ยยา ให้ลากเลือดฟ้าผ่าหมาดิผู้ใหญ่จริงๆนะ
อืม อืม
ควายผมเลี้ยงไม่โตทีไรอ่ะ
อืม
ถูกขโมยทุกที
อืม
อย่าให้ผมนี่ตามเจอกันแล้วกันนะ
อืม
ผมไม่เลี้ยงมันแน่
อืม
ว่าช่วยโปรดสัตว์นะครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อมา
อืมเอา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 
อ่ะ
ไหนหลวงพ่ออีกแล้วก็ยังชั่ว
เอาเลยเลย
หุย
เอา
เล่
อ้าวเฮ้ยเล่
เอา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็งลงไปข้างล่างดีกว่าปะ
นี่เจอพวกลักควายฉันยิงเลยนะ กฎหมายกฎหมาย เอา
เอา
เฮ้ยเล่ เฮ้ยเล่
เออ
เฮ้ย
ไม่ไหวเว้ยเดี๋ยวเปลี่ยนวิธีก่อนเอา
เต็มที่หลวงพ่อเต็มที่เฮ้ยเล่เล่
เอาเลยเอาเต็มที่เต็มที่เอา อ่ะเกือบเอาเอาอีกนิดอีกนิดอีกนิด
มาแล้ว กูนี่นะนี่ไงเห็นไหมนี่ตามรอยมา
โอ้ย
เพจก็แล้วเว้ย
เฮ้ยไปเถอะ
ข้างล่างช่วยดันหน่อยเว้ยเอา
ไปแล้วเว้ย
เดี๋ยวก่อนจะไปไหนอ่ะเดี๋ยว
เอาเฮ้ยดันแรงอีกหน่อย อ้าวไม่ช่วยซะแล้วเว้ย
ใหญ่แน่แน่นี่ไงขโมยอยู่นี่ไงเห็นไหมล่ะจับแล้วผู้ใหญ่จับเลย ไม่ฟังเสียง
เฮ้ย
จับพระพระดอพระเพลออะไรพระก็ขโมยนะนี่เห็นไหมนี่ทันสมัยขนาดลงทุนโกนหัวห่มผ้าเหลืองเห็นไหมล่ะจับนะจับเลย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันโยม อาตมาเป็นพระกำลังโปรดสัตว์อยู่นะ
รักสัตว์กันแน่วะ
กรรม
กรรมหรือไม่กรรมมาเดี๋ยวเข้ากรงก็รู้เองอะ